มาแล้ว กี่บาทวะเนี่ยและนี่คือรีโมทหยุดเวลา
เนี่ยโอ้โหจะตัวทำไมเนี่ยไม่ใส่ต้มหูบ้างเนี่ยโอ้ยไงทอง
เดี๋ยวเจอรีโมทหยุดเวลาของ PRATHAN เว้ยพี่แมนพี่หนูนาสวัสดีครับ
เอ้า PRATHAN มาไง
อ้าว PRATHAN ว่าไงอะ
นี่แน่อ้าวใช้ได้เว้ย โอ้เจอของดีว่ะ โอ้ คุ้มมันถอนยากจังวะ มาแล้ว กี่บาทวะเนี่ยโอ้10 บาทบอกเลยเรียกว่าเสีย PRATHAN โอ้ my god ไม่ได้แค่ทองนะเว้ยดู17 Pro Max เว้ย ขอกันนะพี่ ไป เอา17เครื่องเนี้ยไปทำลายแม่งเลย
พี่ PRATHAN ทำจริงเหรอ
ฮะ
ทำจริงดิ
เนี่ย
หุย
อุ้ยหายอุ้ย อุ้ย เฮ้ยมันไหลไปแล้ว
ไง PRATHAN ไม่เกี่ยวเด้อเลยค่ะไม่เกี่ยวเด้อ
เดี๋ยวไปปลดล็อกก่อนนี่แน่
อหย่างวะ
เป็นไรครับพี่ผมมาหาไปไง เหนื่อยอะไรอะ
ทำไมรู้สึกเหนื่อยๆวะ
ไม่มีอะไรพี่
อะไรอะ
มันปวดหลังไงไม่รู้อ่ะ
เป็นไงวันนี้ทำอะไรกันดีผมมาหาทั้งทีครับพี่
ก็เนี่ยกำลังจะตัดผมให้พี่หนูนา
ตามผมพี่หนูนา
คุยกันกับเธออยู่ดีๆทำไมปวดหลังวะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะ
มาตัดผมวะ
ไม่รู้
โทรศัพท์นาหายไปไหนอะ
เอ้าถือมาหรือเปล่า
ไปวางไว้ไหนวะเมื่อกี้
ได้ถือมาไหมเฮ้ย พี่ใส่สร้อยอยู่นะ เฮ้ย
พี่แม่ใส่ตอนไหน
พี่ว่าพี่ใส่มาอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ใส่ตอนไหนเนี่ยนะแต่น้ำเมื่อกี้นาเล่นโทรศัพท์อยู่นั่น
เฮ้ย